สวัสดีครับนิคม ออนทัวร์นะครับ วันนี้ เช้าวันเสาร์ นะครับพาญาติๆไปทำบุญที่วัดงานสังฆทาน ของหมู่บ้านนะครับ ซึ่งว่าเป็นงานใหญ่ของ เรียกว่าของหมู่บ้านนะครับ หมุนเวียน กันแต่ละวัดนะครับในตำบลนะครับนี่เป็นประเพณีช่วงเข้าพรรษานะครับนี่ นี่ของยายหมอนครับ เฮ็ดอาหารไปเพลเนาะครับเนาะ ไปเพลหรือว่าไปทำบุญสังฆทานอยู่วัดในหมู่บ้านนะครับ บางคนก็เฮ็ดโรงทานนะครับ ชาวบ้านอยู่ในบ้านโนนสายนะครับนี่ นี่คือ ญาติพี่น้องครับจะไปทำบุญในวันนี้นะครับบุญสังฆทานที่วัดบ้านโนนสายมันหนักครับเลยต้องไปส่งด้วย รถนะครับวันนี้ อ่าไป
งานบุญงานผ้าป่าพี่น้องน้าอาลุงป้าคงชอบ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สุขใจทุกยามครับผมนิคมออนทัวร์
บรรยากาศนะครับก่อนเริ่มงาน ในหมู่บ้านคือคุณแม่กับคุณป้าป้าก็ต้องมาเตรียมงานก่อนนะครับ มาจัดสำหรับ อาหารก่อนนะครับ เลยมาเช้า แล้วก็แต่ละหมู่บ้านก็จะ ทยอยกันมานะครับ โดยเป็นรถ ที่ขนกันมาเป็นหมู่คณะเนาะอ้าว บรรยากาศ สังฆทานงานวัดบ้านโนนสายนี่ครับ ทีมงานเป็น ในหมู่บ้านกำลังจัด สำหรับพระนะครับเนาะ
สามสี่ห้าหก
ประเทศ บรรยากาศ
สี่ สองสามสี่ห้า
ครับ โอ้จัดแล้วแล้วบ่ ป้าแนนบอกว่าจัดเสร็จนะครับ
สองสาม
นี่นะครับ อ้าวยังท่านนะครับพี่น้องใกล้ๆอย่ามาร่วมงานนะครับนี่
หนึ่งสอง
บรรยากาศวิถีชาวบ้านนะครับที่
สองสามสี่ห้าโอเคครับ สองสามสี่หนึ่งสองสาม
ในตำบล นะครับ ก็จะหมุนเวียนการทำบุญแบบนี้นะครับ
สี่ห้า
แต่ก่อน ชาวบ้านก็จะจัดกันเองนะ เดี๋ยวนี้ก็มีหน่วยงานของรัฐมา
สอง
เรียกว่าเป็นมีสภาวัฒนธรรมมา
สองสามสี่
ดูแลในงบประมาณในส่วนของการจัดงานตรงนี้นะครับนี่คือบรรยากาศวัดบ้านโนนสาย
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
นี่ครับ โรงทาน ก็ทยอยกันมานะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นผู้ มานั่งทำบุญนะครับ ตรงนี้กาเต็นท์แล้วก็เก้าอี้รองรับ
หนึ่งสอง
ผู้ที่มาทำบุญ
สาม
ทั้งตำบลนะครับ วันนี้ก็พามาร่วมบุญด้วยกันนะครับ ที่วัดบ้านโนนสายตำบลแขมอำเภอพิสัยจังหวัดศรีสะเกษขอบพระคุณที่รับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ